ถ้าในระหว่างที่ถูกพิทักษ์ทรัพย์ หรือเป็นบุคคลล้มละลาย ปรากฏว่าถูกเลิกจ้างโดยที่ไม่มีการบอกล่วงหน้า คำถามคือถ้าถูกเลิกจ้างแล้วไม่มีงานทำดังนั้นเงินที่จะมีสิทธิ์ได้รับจากประกันสังคมในส่วนนี้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะเก็บไว้ทั้งจำนวนหรือไม่ หรือ 2 เงินชดเชยจากการเลิกจ้างในกรณีที่ไม่ได้มีการบอกล่วงหน้า ถ้าได้มาแล้ว เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะเก็บไว้ทั้งจำนวนหรือคืนให้เราหรือไม่ และข้อที่ 3 ก็คือเงินที่เกิดจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมนะคะ ก็ในส่วนนี้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะคืนให้เราเท่าไหร่หรือเก็บไว้ทั้งจำนวน และฝนเองก็ได้หารือในประเด็นนี้กับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ 2-3 ท่านด้วยกัน ก็ปรากฏว่าในแนวระเบียบของกรมบังคับคดีนะคะ ณ วันนี้ที่ฝนอัดคลิปนี้ก็คือวันที่ 12 มิถุนายน 2566 แนวยังเป็นแบบนี้นะคะ ข้อแรกก่อนก็คือเงินที่ไปขอรับจากประกันสังคมเนื่องจากตกงาน ซึ่งอันนี้ฝนรู้สึกว่ามันจะได้50%แต่ไม่เกิน 7,500 และเป็นระยะเวลาไม่แน่ใจว่า 3 หรือ 6 เดือน อันนี้ไม่แม่นในข้อมูลนะคะ แต่ว่าคนที่ทำงานด้านนี้รู้อยู่แล้ว แนวคำตอบก็คือว่าถ้าในระหว่างนั้นคุณยังตกงานอยู่ เงินในส่วนนี้ เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะสั่งได้เป็น 2 อย่างนะคะ อย่างแรกก็คือให้อายัดเข้ามายังกรมบังคับคดี แล้วเดี๋ยวเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะสั่งให้เงินจำนวนนี้เนี่ยเข้าไปในบัญชีที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์อนุญาตให้คุณเปิด หรือเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็จะมีหนังสือแจ้งไปยังสำนักงานประกันสังคมท้องที่นะคะว่าอนุญาตให้คุณรับได้รับเช็คแล้วก็เอาเงินนี้ไปเข้าในบัญชีที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์อนุญาตให้เปิดให้ พร้อมกันนี้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็จะแจ้งไปยัง ธนาคารนะคะว่าเงินในส่วนนี้อนุญาตให้นำมาใช้ได้ นี่หมายถึงในกรณีเงินที่ได้รับเนื่องจากว่าเป็นบุคคลว่างงานจากประกันสังคม ส่วนกรณีที่ 2 ก็คือเงินชดเชยเนื่องจากการถูกเลิกจ้าง ในกรณีนี้ก็มีเกณฑ์ในการพิจารณา 2 ส่วนด้วยกัน คือส่วนแรกหลังจากที่เงินได้รับเงินชดเชยแล้ว เพราะต้องยอมรับนะคะว่าบางครั้งเงินชดเชยเนี่ยอาจจะได้เลยหรือต้องเป็นคดีความกัน ดังนั้นต้องพิจารณาในช่วงระยะเวลาว่าที่เงินชดเชยเข้ามานั้นเนี่ยคุณมีศักยภาพในการที่จะ มีรายได้ในการดำรงชีพแล้วหรือยัง สมมุติว่าฝนถูกเลิกจ้าง แล้วก็เงินชดเชยเนี่ยไปฟ้องร้องโน่นนี่นั่น ท้ายที่สุดนายจ้างยินดีที่จะจ่ายให้ โดยที่ตกลงกันได้อีกสัก 6 เดือนข้างหน้า ปรากฏว่าในระหว่างนี้ฝนเองก็ได้งานได้การทำแล้ว ดังนั้นในส่วนเงินชดเชยตรงนั้นเนี่ยเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์อาจจะมีความเห็นว่าเงินเดือนที่ฝนได้ในปัจจุบันเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วนะกับค่าใช้จ่ายและความจำเป็นในการดำรงชีพของฝน ดังนั้นเงินดังกล่าวจะถูกอายัดไว้ทั้งจำนวนก็เป็นไปได้ หรืออาจจะจัดสรรให้ฝนในส่วนหนึ่ง เพราะเห็นว่าแม้ในปัจจุบันฝนจะมีงานมีการทำแล้วเนี่ยแต่ที่ผ่านมาเนี่ยช่วงมรสุมชีวิตช่วงหนึ่งก็มีความลำบากยากเข็ญเหมือนกัน ก็อยากที่จะแบ่งปันสักจำนวนหนึ่งเพื่อที่จะนำมาช่วยเหลือหรือบรรเทาอะไรได้บ้าง เพราะว่าคนเราพูดกันตรงๆนะคะ ถูกเลิกจ้างก็เลวร้ายแล้ว ดังนั้น สิทธิประโยชน์ในส่วนนี้ที่เขาได้รับมาก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องแบ่งสรรปันส่วนให้เขาเพื่อที่จะประทังเยียวยา จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ส่วนที่3ก็คือเงินที่ได้จากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ต้องไปพิจารณาณช่วงเวลานั้นที่ฝนได้เงินก้อนที่ถูกเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ถ้าเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์พิจารณาแล้วเห็นว่าฝนมีความสามารถมีศักยภาพในการเลี้ยงดูตัวเองจากเงินเดือนรายได้ที่มีประจำแล้ว ในส่วนนี้อาจจะริบไว้ทั้งจำนวนเพื่อแบ่งสรรให้กับเจ้าหนี้ก็เป็นไปได้ สรุปความทั้งหมดทั้งมวลที่พูดถึงเงินอันเนื่องจากการถูกเลิกจ้าง 3 ตัวด้วยกัน 1. ว่างงาน 2. ค่าชดเชยเนื่องจากการเลิกจ้างและ 3 ก็คือในเรื่องของเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ในข้อแรกเงินชดเชย ภาพรวมทั้งหมดทั้งมวลก็คือว่าถ้ายังตกงานอยู่ก็มีสิทธิ์ได้รับนะคะ ส่วนค่าชดเชยจากการเลิกจ้างแล้วก็เงินที่ได้รับเนื่องจากว่าการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมนั้นเนี่ยต้องพิจารณาณขณะที่ได้เงินมาว่ามีรายได้ที่จะเลี้ยงดูตัวเองหรือไม่ หากสมมุติว่ายังตกงานอยู่ไม่มีรายได้ไม่แน่นะคะ เงินก้อนนั้นอาจจะกันไว้ที่กรมบังคับคดี แล้วก็เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์สั่งจ่ายให้เป็นรายเดือนตามเหตุที่เหมาะสม ซึ่งโดยปกติแล้วส่วนมากถ้า 100% สมมุติว่า 500,000 บาท ก็จะกันไว้ให้ฝน 70% ก็คือ 350,000 บาท ส่วนอีก 150,000 บาทเนี่ยก็จะกันไว้ให้เจ้าหนี้ คราวนี้ 350,000 บาทเนี่ยก็จะแบ่งจ่ายเป็นรายเดือนให้ฝน สมมุติว่าให้ฝนใช้อยู่ที่เดือนละ 30,000 บาท นั่นก็หมายความว่าประมาณ 11 เดือนเข้าสู่เดือนที่ 12 นะคะ ที่ฝนจะทยอยใช้เงินอันนี้ได้ แต่ต่อมาปรากฏว่าเดือนที่ 3 ฝนก็สามารถหางานใหม่ได้แล้ว ก็ไม่แน่นะคะว่า เงินก้อนนี้ที่คิดว่ากันไว้ให้ฝน 350,000 เนี่ยอาจจะจ่ายให้ฝนเพียงแค่ 2 เดือนหรือ 3 เดือนเท่านั้น เพราะที่เหลือเนี่ยมองว่ารายได้ของฝนมีแล้ว แล้วก็สามารถที่จะเลี้ยงดูตัวเอง แล้วก็ความจำเป็นอื่นๆขั้นพื้นฐานให้กับชีวิตได้แล้ว ซึ่งอันนี้ก็ต้องยอมรับนะคะว่าเป็นในเรื่องของกฎหมายที่วางหลักไว้ให้เป็นกลาง เพราะว่าถามว่าเฮ้ยลูกหนี้ถูกพิทักษ์ทรัพย์ ไม่มีงานการทำมีความลำบากอยู่ช่วงหนึ่งยังจะมาเอาเงินของลูกหนี้อีกเหรอ อันนี้ก็ต้องถ้ามองเป็นกลางก็คือในฝ้ากของเจ้าหนี้เขาก็ได้รับความเสียหายเช่นกันที่ เงินเขาไปอยู่กับเราทั้งก้อนแล้วแล้วต่อมาเกิดเหตุผิดนัดผิดสัญญาทำให้เขาเองเนี่ยก็ได้รับความเสียหายดังนั้นอะไรที่มันจะเยียวยาหรือว่าอารมณ์อร่วยที่มันไม่สามารถที่ คือมันแน่นอนละว่าหนึ่งเรื่องเนี่ยมันไม่สามารถที่ทำให้ถูกใจ คนทุกฝ่ายได้ดังนั้นกฎหมายก็เป็นเพียงแค่ตัวกลางที่คาดว่าจะ เกลี่ยทุกข์เกลี่ยสุขให้ทุกคนได้รับการเยียวยาหรือว่าดูแลกันให้มากที่สุดแต่แน่นอนว่าไม่สามารถที่จะ เติมเต็มความต้องการหรือว่าเยียวยาความต้องการของแต่ละฝ่ายได้ตามที่ตัวเองมีความเสียหายเกิดขึ้นจริงดังนั้นก็เข้าใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่าย อย่างไรเสียเนี่ย สิ่งที่ผมพูดก็เป็นข้อมูลณเดือนมิถุนายนต่อไปในอนาคตข้างหน้าก็ไม่แน่นะคะว่าระเบียบของกรมบังคับคดีอาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้ หรือแม้กระทั่งที่คุณได้ฟังผลอยู่แล้วในอนาคตอันใกล้อาจจะเกิดเหตุนี้กับคนที่คุณรู้จักดังนั้นอย่าเพิ่งเชื่อฝน 100% ทางที่ดีที่สุดนะคะคุณปรึกษากับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เจ้าของสำนวนของคุณเลยว่าเฮ้ยในเคสของคุณเนี่ยมีความจำเป็นมีความเดือดร้อนมีเหตุอะไรบ้างเพราะว่าเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เนี่ยก็มีกรอบระเบียบแต่เขาก็เป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดาเหมือนกันก็ย่อมที่จะมีความเห็นอกเห็นใจแล้วก็อะไรที่คิดว่าจะสามารถช่วยเหลือเยียวยากันได้อันนี้เนี่ยต้องยอมรับนะคะว่าเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ทุกท่านน่ารักมากก็ลองไปหารือเพื่อที่จะได้ทางออกที่ดีที่สุดดังนั้นถ้ามีเหตุอย่านิ่งเฉยนะคะก็ไปปรึกษาหารือกับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เพื่อที่จะหาทางออกร่วมกัน หรืออย่างน้อยถ้าท้ายที่สุดแล้ว มันไม่ได้คำตอบตามที่เราต้องการแต่เราก็หายคาใจนะคะว่า เราเคลียร์แล้วแล้วก็เราทำหน้าที่ในการดูแลตัวเองหาคำตอบให้กับตัวเองได้ดีที่สุดแล้วณช่วงเวลานี้ที่เราจะทำได้ส่วนผลของมันอาจจะไม่ได้เป็นที่พอใจของเราแต่อย่างน้อยเราเองก็มีความภาคภูมิใจแล้วก็มีความเคารพตัวเองว่าเฮ้ยมันเป็นหน้าที่ของเราเราต้องรับผิดชอบมันให้เต็มที่ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะถ้าใครอยากจะพูดคุยกับฝนก็สามารถที่จะแอดไลน์ที่ QR code หน้าปกคลิปได้การพูดคุยกับฝนถ้าฝนสะดวกฝนก็จะแจ้งเลยค่ะว่าโทรมาได้เลยเวลานั้นถึงเวลานี้และการพูดคุยกับฝนไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเพราะยินดีที่ให้คำปรึกษาฟรีแต่ถ้ามีงานมีการเกิดขึ้นก็ค่อยว่ากันนะคะ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนฝนก็สามารถสนับสนุนได้นะคะ มีหนังสือกฎหมายที่ฝนเขียนเองในทางภาคปฏิบัติในราคาเล่มละ 200 บาท หรือจะเป็นหนังสืออ่านเล่นแนวครอบครัวก็ฝนเขียนกับลูกสาวนะคะ เป็นภาพสีซึ่งน่ารักอ่านง่าย ถ้าใครที่ไม่ชอบอ่านหนังสือฝนว่าการเริ่มต้นด้วยเล่มนี้ก็จะเป็นแรงบันดาลใจที่ดี เพราะว่าอ่านไม่ยากเลย แต่อย่าเชื่อนะคะ ลองซื้อหาและอ่านดูค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ